สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องมื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางของแม่สาวนะครับ หรือพี่สาวนะครับ เพิ่นเข้ามาแล้วสองงวดนะครับในงวดนี้ เพิ่นก็ให้มาแล้วนะครับเพิ่นฝันดีพี่น้องฝันว่าเห็นบ้านเขาเจ้านะครับคนเต็มบ้านครับเป็นงานบุญบ้านเลขที่ตัวใดเฮาลองไปติดตามกันครับ ฝันโค้งสุดท้ายเพิ่นไปกันเลยครับ สวัสดีครับพี่สาวครับ
สวัสดีจ้า
เฮ็ดหยังน้อได้หน่อไม้มาแต่ไสครับนี่
งานหน่อมาแตหันแล้วหน่อไม้หลาย
อืม เอ้าหน่อไม้แหนงเฮานี่บ่ครับ เฮาหดน้ำไว้บ่ครับ
หดอยู่
โอ
หดไว้ถ้าขายถ้าหยังก็ได้
้ เป็นหน่อไม้เลี้ยงบ่ครับ
แม่นหน่อไม้เลี้ยง
แหม เดี๋ยวมันแซ่บเนาะ
อืม
อันเดือนหนึงเนี่ยพ่ออัน หาจักอันร้อยมัดบ่
บ่
บ่หลายปานนั้นบ่ครับพอได้กินซื่นบ่
พอได้กินปันพี่ปันน้องกินซื่อๆบ่ได้ขาย
อืมบ่ได้หลายถือว่า อยากกินหน่อไม้แล้วนะน้ำนี่น้ำแซ่บ
<laughs>
<laughs> อ่าเดี๋ยวมาหาซื้อน้ำนะครับ
เออยามนั่นบ่อึดดอกยามฝนนี่
แม่นเนาะฝนมันว่ามันก็บ่เนาะ
อืมบ่อึด
นี่แหล้วมันแซ่บนานี่ล่ะ
อืม
ได้ยินข่าวว่าแม่สาวถือสองงวดแล้ว เลยมาตามมันดอก
ถูกสองงวดแล้วบัดนี้ซื้อเบิ่ง
ครับ อืม
หนึ่งสี่เจ็ด
หนึ่งสี่เจ็ด
อืม
อืมฝันอะไรครับ
สี่เจ็ด
คือเป็นตัวไว้แท้
ฝันเอาพ่อพี่พ่อน้องเลยตีเอาเอง
อืม ลองบอกความฝันทุกฟังกันหน่อยนะครับหาเพิ่น
ช่วยไปทางอื่น
อืม หาได้ตีซอยกัน
ฝัน เห็นยายเฒ่า
อันนี้เนี่ยเท่ากันติ
อืมอายุเพิ่นการแปดสอง
อืม พี่สาวฝันเป็นพี่น้อง
อืมเห็นยายเฒ่าเฒ่าเรือนพี่น้องเพิ่นเขาไป
เบิ่ง ฝัน
ถาม
เห็นยายเฒ่า
อืม
ให้ตีอายุเพิ่น แปดสอง
อืม นี่เท่าแปดสอง
แปดสอง
ตัวให้ที่แรกนี่ตัวใดบ่ครับ
หนึ่งสี่เจ็ด
หนึ่งสี่เจ็ดนี่เขาได้กันเลยครับหนึ่งสี่เจ็ดเนี่ย
ฝันเราดูเห็น
มาเห็นยายเฒ่านี่ล่ะเพิ่นเข้าไปในเรือนบ้านเลขที่นี้
อยู่นี่ล่ะ
โอ้ นะครับเนาะพี่สาวเราก็บอกว่าเก่งเนาะ
อืม
ถามเราต้องบอก
หนึ่งสี่เจ็ด
หนึ่งสี่เจ็ดฝันเห็นได้เท่า
เพิ่นเข้าเล่นในเรือน
เขาไปเรียนในเฮียนเนาะ
แม่นบ้านเลขที่หนึ่งสี่เจ็ด
บัดนี้ บัดนี้ฝันอัน อีกอันหนึ่ง
ครับผม
ฝันเห็นเรือนพี่น้องนะแต่ว่าเลยซื้อซื้อ บัดนี้มันสิเป็นหนึ่งเก้า
อืม
หนึ่งเก้าอืม แต่
อันหนึ่งเก้านี่ล่าสุดเลยบ่ครับเนี่ย
หนึ่งเก้าคันเพิ่นจะกลับเพิ่นก็กลับเอาเนาะ
อืมครับครับ
ก็เอาบอกเฮาก็บ่จักว่ามันสิออกบ่ออกเฮาก็บอกไป
อืม นี่ก็เลขบ้านฝันว่าเป็นเลข
แม่น
บ้านพี่น้อง
มีเท่านี้ล่ะ
แม่นบ้านเลขที่พี่
อ
อืม
น้องเพิ่นฝัน
ืม
ซื้อเบิ่งหามี
เห็นในเรือน
ครับ
วาสนามีโชค
เนาะเขาว่าสองงวดแล้วก็ว่าแน่เด้นะครับ
อืม บางหันมันก็เข้ามาสองงวดอยู่
หนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
งวดที่สามนั่นบ่มีผู้ใดเข้ามาหาดอกเพราะว่าเพิ่นบ่ทันลึงเข้ามา
อืมอืม แม่นเด้อ
ฝันเกี่ยวกับรถไฟฟ้านี่แหล้ว
อัน อืม
โอ้ยบ่ซื้อแล้วเสียดายค่ะทั้งบ่ได้กลับแม่รวย
โอ้ มักน้ำเรื่อยหนึ่งเก่าเนี่ยเป็นหยังเลยเต้งูงูบักอางไงไหมยาวสี่เมตรไปเข้าอันกับบ้านรถเขาเจ้าไหม
อืม
อืม
เขาเจ้าข้าวมือเท่าเนี่ย
นั่นล่ะฝันฝันเกี่ยวบ้านพี่น้องเป็นงาน
อยู่หมู่หนึ่ง
เออนั่นแล้ว
บัดที่นี่เลยว่าบ้านเลขที่อั่นสิบเก้าว่าจั่งซี้
ไม่หลาย
อืมอืม
บัดนี้เลยตีเอาอันนี้ล่ะ
ครับวันที่สิบเก้ากับสิบเก้าแล้วเนาะ
อืม เลยซื้ออันนี้ล่ะ
ครับโอ้
ตีอันนี้ล่ะให้โชคโชคทุกคน
ครับ คลิปแรกนี่เป็นอายุยายเนาะ
แม่น
อืม
อายุยายที่เสียไปนะครับเนาะ
อืมแปดสอง
อายุยายเลยเขียนก่อนอายุยายฝันเห็นยายเนาะ
เห็นเห็นยายเรือน
อืม อันนี้บ้านยายมาเนาะ
นั่นตื่นดอก
แม่นบ้านยายเข้าไป
อืม
สองเนี่ยอัน
หาน่ะ เลขที่นั่น
บ้านเลขที่ยายเข้าอืมนะครับ
อืม
หมู่สามเนาะเป็นหมู่สาม
แม่น
แม่น
อืมก็สิเอาหมู่สามพอได้เขียนได้เขียนเพียไว้เตรียม
โอ้ยฝันอัน
บ้านเลขที่สิบเก้าเนี่ยหมู่สามกันบ่
บ่หมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่ง
โอ้หมู่หนึ่งนะครับ
เป็นเรือนเป็นงาน
อืม
เพิ่นฝันนั่นคนหลาย
โอ้ยอันฝันรถไฟฟ้าฝันว่าว่าอ้ายเนาะเรือนติดสถานการณ์
ครับ
จั่งใดจั่งไปฝันสูนให้มันคักหลาย
อืมเขาเขาเขาเนี่ยเนาะ
อืมจั่งใดจั่งเอาเงินมาให้ข้อยซ่อมเด้อพะนะมึงเอาจักบาทเอาห้าร้อยว่าซั้นดอก
อืมอืม อืมเดี๋ยวอ่อนเราเลี้ยงงูอยู่หน่อยก็เดี๋ยวเขาเจ้าสิหาได้ยินแล้วบ่บอกแล้วว่ารถทะเบียนได้เขาสิจมให้
อืม
เบิ่งข่าวงูจงอางไงเขาเขารถเขาเจ้าบ้านเลขที่ลืมสับลืมเขียนไว้แต่ว่ารถจำได้อยู่สามศูนย์หนึ่งเก้า
อืม
อืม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 
มันเลยว่าเขากันคักเขากันเนี่ยได้ไหม นี่ล่ะถ้าเขาข่าวงูเขารถนี่มันมันดักแม่นเด้เขามื้อนี้ถ้าบอกข่าวมื้อนี้แล้วข่าววันที่ยี่
อืม
อืม
ยี่สิบ
อืม
เจ็ด
อืมนี่ล่ะเลขตัว
อืมเก้า
มื้อนี้ยี่สิบเก้าก็แสงงวดนี้เนาะ
นี้มักอยู่
อืม
อืม
นะครับกันว่าตรงกับเลขแม่สาวว่าฝันเห็นบ้านเลขที่พี่น้องนี่แหละไปบ้านเขาเจ้าบ่ครับในฝันเนี่ยอืม
ฝันว่าคนหลายหลาย
คนหลายๆคนเต็มเฮียนบ่ครับ
ก็เลยซื้อเป็นงาน
เป็นงานด้วยกันแม่นี่ละมองไข่แม็กมันน่ะ
เพิ่นเป็นงานก็เลยโทรถามเพิ่น
ครับ
เพิ่นก็เลยนั่น
อืม
ฝันเกี่ยวแต่กับเรือนแหม
ครับอืมเดี๋ยวมันซื้อง่าย
งวดก่อน
บ่ได้ตียากเนาะ
อืม
งวดก่อนนั่น
ยังไว้นำหาตัวเลขอยู่นะ
อืมนี่แหละมักกโมเมนเฮียนกับอันรถนี่แหละ
อืม
นะครับเอานะครับ
เสี่ยงโชคไผก็ได้
โชคไปชงมันเนาะให้โชคน้ำแม่สาวเด้อเอาสองงวดสามงวดแล้วเด้อนะครับเอาเลยก็มาแบ่งปันเป็น
จัง จังเลขลาวงวดนั้นเจ็ดห้าสอง
ฝันแรกเนี่ยเป็น
อืม
ติ
ครับ
เลขลาวก็เข้า
เออขอเจ็ดห้าห้าเจ็ดห้าติบ่
คือกัน
เออ
ได้เจ็ดห้าสอง
อืม
ครับ
นั่น น้าได้เจ็ดน้าเลยว่าหาหามาใส่นั่นแหละ
อืมเลือดได้เล่าเจ้
อืมได้ได้ได้เข้าอยู่หั่น
เอานะครับกับมีสองฝันเนาะฝันแรกเนี่ยฝันเห็นได้นะครับ
อืมฝันนั่นอืมกับ
มาหาบ้านเลขที่หนึ่ง
หนึ่งสี่เจ็ด
สี่เจ็ด อืมนี่คือเป็นฝันแรก
กับแปดสอง
นะครับคืออายุยายแปดสิบสองปีบ้านเลขที่ยายเขามาหาเนี่ยคือหนึ่งสี่เจ็ดนะครับส่วนฝันที่สองนี่เป็นฝันว่า ไปบ้านหมู่เนาะครับเนาะ
อืมมันเป็นงาน
บ้านหมู่นี่คนหลายหลายเป็นงานนะครับ งานบุญ บ้านเลขที่สิบเก้านะครับหมู่หนึ่งเด้อนะครับ
อืม
ซื้อได้ก็ได้เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าล่ะ
อืม
<laughs> หาก็ให้โชคประมาณนะครับฝัน ในฝันที่เก้าเดี๋ยวฝันโค้งสุดท้ายเนาะ
แม่น
อืมนะครับคือว่าฝันดีครับอยู่เด้อเนี่ย บ้านเป็นงานบุญเนี่ย
อืม
บ้าน งานบุญ งานบุญ ล่าสุดอ้าวล่าสุดน้องเด้อพี่น้อง
ฝันแต่ยามเลขเราสิออกดอกงวดก่อนสิออกนั่นก็ได้แปดสามสามแปดเนาะยะฝันมันก็เห็นยาย
นี่แหละมันแม่น อืม
อันแปดสามสาม
มีมีตัวให้เน้นบ่ครับเนี่ยมักตัวใด มีบ่
ลูกสาวมาตัวใดเพิ่นถาม
มีตัวเน้นให้วงเลย
บ่
เอาทอกันเนาะ
นั่นล่ะมักนั่นน่ะสามคู่น่ะ <laughs> สามคู่มักหมดซุโตเลยล่ะ
อืมสามคู่ ครับผม
อืม สามคู่น่ะ
ครับครับนะครับ อืม สุดยอดนะครับถือว่าฝันดีครับอยู่ฝันแบบนี้หมอรวยมาก ฝันบ่ได้ไปตียากนะครับฝันเห็น คนเสียชีวิตเท่ากับอายุเนาะปกติเนาะนะครับ
อืมเอา
ฝันว่าย้ายเขาบ้านน้ำกับบ้านเลขที่รถ
เอาบ้านเลขที่ไป
หนึ่งสี่เจ็ดนะครับหมู่สามเด้อนะครับบ่ได้มัก หมู่ก็ใส่ได้นะครับจะไม่ใช่หลายตัวนะครับ
อืม
หมอรวยบ่ได้เอาลงให้
หนึ่งสี่เจ็ดนั่นน่ะ
จังหวัดงวดว่าหันลูกเพิ่นฝันสี่คน มียายสาวยายเลียนยายดาวยายอึ่งที่ฝันเห็นแม่เพิ่นยายนั่น
ออกหมด
อายุแปดสิบสามปี
อืมแล้ว
เขาเจ้าก็ถือเบิดทุกคน
อืมครับ มีมาฝันเห็นยายอีกเนาะแปดสิบสองคนนี้ คนละยายเนาะครับ
คนละยาย
แม่น
อืม ครับบัตรเลขที่แต่ว่าอันบัตรเลขที่สิบเก้าเนี่ยก็น่ารุ่นเด้อพี่น้องนะครับเป็นงานบุญ คนก็หลายหลายนะครับ แล้วก็มาโทษที่หมอรวยเห็นในคลิปเราฝากจดไว้กันนะผมก็ได้อย่าลืมเนี่ย อันงูเขารถเนี่ยสามศูนย์หนึ่งเก้าท่าน
อืม
แฮ่ก็ขึ้นมักแท้วะ น่านึกเพิ่มเลยขึ้นมัก พอดีกับแม่สาวฝันใส่มันห่วย เอากันจะได้แล้วงานนะครับ ก็คักอยู่นะครับ เอานะครับหมอรวยก็สรุปความฝันในวันนี้ของ แม่สาวให้เด้อนะครับ นะครับเพื่อนพี่สาวนี่แหละเพิ่นต้องว่าเฒ่า
กินแกงหน่อไม้นะ <laughs>
<laughs> เอาฝันแรกนะครับคือฝันเห็นยายเนาะ คุณยายมาหาบ่ครับ
แม่น
มาหานี่อายุคุณยายแปดสิบสองปีมาเขาในบ้านเนาะ เขามาหาในบ้านบ่ครับ บ้านเลขที่หนึ่ง สี่เจ็ดหมู่สามนะครับ แล้วก็ฝันล่าสุดนะครับฝันว่าไปเฮียนหมู่นะเป็นงานบุญคนหลายหลายนะครับ เพิ่นก็เลยว่าจะซื้อเลขบ้านหลังนั้นแหละนะครับบ้านเลขที่สิบเก้า ก็ซื้อกลับกับเก้าสิบเอ็ดนะครับเนาะ ก็ตามนี้เด้อนะครับความฝันของ แม่สาวในวันนี้เด้อนะครับเพิ่นเขามาสองงวดแล้วงวดหนึ่งงวดสามให้เฮงให้ปังเด้องวดนี้นะครับ
อืมให้ได้ให้โชคนะ
อืม ฝันอันงวดรถ รถไฟฟ้าห้างเนาะโอ้ศูนย์ศูนย์เนาะ
อืม
อืมงวดก่อนหั้นออกไปแล้ว
อืม
อ๋อได้ซื้อหยังวะ
ครับผมกลับคู่มาเนาะศูนย์ศูนย์คนบ่ค่อยมัก
แม่นอีหลี
โอ้
คนบ่มักศูนย์ศูนย์อีหลีตั่ว
คนบ่มักศูนย์ศูนย์มันออกยากนะ
เลขต่ำโพด
อืมอืมมันออกยากมันเป็นเรื่องยากแต่ก็เอามันนี้บ่ต่ำดอกพี่น้องเลขไปเชียงใหม่อีกสูงอยู่ดอกบ่ได้มักเลขหลักเก้าหลักสูงๆนี่
ต่ำเกิน มีเก้าล่ะมีเก้าเขาว่า
อืม
พอเอาสัญจรไปไสก็มีแต่เก้า
เต้ตามสังเกตมาบ่ครับ
แม่น แม่นที่เบิ่ง
อืมก็สิว่าแม่นอยู่บางวันเนี่ยเอาลองเบิ่งเด้อพี่น้องนะครับ ติดเก้านะครับติดเลขสูงน้ำมันโลดวันนี้เลขสั้นจร
มักหมดซุตัวล่ะว่าหั้น
อืมมักทุกตัวอยู่พอสังเกตแล้วมันก็มีแต่เลขงามนะ
มันออกเจ็ด
อืม
ออกเจ็ดเก้าหลายอยู่นี่
อืม
ครับเอ้ยหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าก็ได้อยู่เด้ <laughs> ก็สิหลายตัวมันบ่สิด่าซะเอาพี่น้องอีกหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันเด้อบ่ได้มักหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าก็ได้เด้อนะครับผมเราบ่เขียนลงหรอกมันสิหลายโพดเดี๋ยว เอฟ ซี สิด่านะครับ
มักแล้วเออ
แต่แต่ความมักเนาะอ่าโชคๆกันมันนั่นในทางของแม่สาวเด้อนะครับในวันนี้แห่งปังระดับด้วยสุขสุขคนครับ